อี พี นี้ธีมของเราก็คือ My Birthday ทุกๆปีวันเกิดนั้นก็เป็นวันที่แซมรอคอยอย่างมากๆ เพราะเป็นโอกาสดีๆ ที่จะทำอะไรดีๆให้กับตัวเองนั่นเอง เราจะมาทำอะไรกันนั้น มาติดตามกันได้เลย Welcome to MomMaison สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ MomMaison กับโค้ชแซม รายการที่จะมาเปิดบ้านแชร์ไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าครัวทำอาหาร ให้เวลากับครอบครัว เลี้ยงลูก งานอดิเรก ดูแลตัวเอง รายการนี้เรามีครบ วันนี้จะมาทำอะไรกันนั้น มาติดตามกันได้เลย อี พี นี้ธีมของเราก็คือ My Birthday ทุกๆปีวันเกิดนั้นก็เป็นวันที่แซมรอคอยอย่างมากๆ ที่เราสามารถทำอะไรดีๆให้กับตัวเอง ฉลองความเป็นตัวเราและฉลองวันดีๆของเรา วันนี้เราจะมาฉลอง Birthday ในรายการ MomMaison ด้วยการทำคัพเค้กสุด healthy และนอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมพิเศษพิเศษเพื่อที่จะฉลองความเป็นตัวเรา แต่ก่อนอื่นขอแนะนำส่วนผสมก่อนนะ แป้งอัลมอนด์ก็คืออัลมอนด์บดนั่นเอง เราจะใช้ทั้งหมดนะคะ สอง ถ้วยตวง แป้งอเนกประสงค์หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ผงฟูเบกกิ้งพาวเดอร์สองช้อนชา ราสเบอร์รี่ครึ่งถ้วยตวง ไข่ไก่ทั้งหมด สาม ฟอง เน้นว่าใช้อุณหภูมิห้อง maple syrup น้ำมันมะพร้าว หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง และนอกจากนั้นเราก็จะใช้ vanilla essence สิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ คือการเปิดเตารอไว้เลยที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาให้เขา preheat แต่ตอนอบจริงนั้นเราจะอบทั้งหมด ยี่สิบ นาที ก่อนเริ่มเราจะเตรียมชามทั้งหมด สอง ใบ ใบหนึ่งสำหรับส่วนผสมเปียก และอีกใบหนึ่งสำหรับส่วนผสมแห้ง เริ่มจากแป้งอัลมอนด์สามารถเทลงไปในชามได้เลย หลังจากนั้นแป้งอเนกประสงค์ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง และเบกกิ้งพาวเดอร์ สอง ช้อนชา เราจะผสมเท่านี้ก่อน แล้วก็ใช้ไม้พายผสมให้เข้ากัน นำเข้ามาไว้ข้างๆก่อน แล้วก็หยิบชามใบที่สองมาเพื่อเตรียมส่วนผสมเปียกนี่ เราจะเริ่มจากไข่ไก่สามฟอง ไม่เย็นนะคะ เอาแบบอุณหภูมิห้อง โอเค ต่อมาเราก็จะมาเพิ่มความหวานด้วย Maple Syrup หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง และหลังจากนั้นเราก็จะมาผสมน้ำมันมะพร้าว หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ Vanilla Essence หนึ่งช้อนชา และเราก็จะหยิบตะกร้อมือมา คนให้เข้ากัน เราจะตีเบาๆ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็แปลว่าโอเคแล้ว และเราจะค่อยๆเทส่วนผสมเปียกให้เข้ากันกับส่วนผสมแห้งนั่นเอง ผสมผสมให้เข้ากัน เราก็ต้องระวังไม่ให้คนมากจนเกินไป หลังจากที่เราผสมส่วนผสมเข้ากันแล้ว เราก็จะมาเตรียมถาดคัพเค้ก สูตรนี้ก็จะได้คัพเค้กประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด ชิ้น แล้วแต่ว่าพิมพ์เราเนี่ยช่องใหญ่หรือเล็ก ในการเตรียมเราก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวเพียงเล็กน้อย แล้วก็ใช้แปรงในการทาน้ำมันให้ทั่วๆ ให้เขาไม่ติดกันนั่นเอง หรืออีกทางหนึ่งก็สามารถใช้เขาเรียกว่าคัพเค้ก liner ก็ได้ที่เป็นกระดาษน่ารักน่ารักแล้วแต่ชอบ ส่วนคัพเค้กของเรานั้นเราก็จะทำครึ่งหนึ่งแบบว่า plain plain และอีกครึ่งหนึ่งแบบใส่ราสเบอร์รี่ เดี๋ยวเราจะตักส่วนที่เป็น plain ลงก่อนนะคะ แบบนี้เราจะใช้ที่ตักไอติมในการสกู๊ปแป้ง dough ของเรา แล้วค่อยๆบีบเพื่อให้เขาลงพิมพ์คัพเค้ก ช่องหนึ่งใช้ประมาณหนึ่งสกู๊ป แต่ก็แล้วแต่อีกนะคะว่าสกู๊ปของเราเนี่ยไซส์เท่าไหร่ จะพยายามทำให้เขาเนี่ยเป็นรูปทรงที่สวย เพราะว่ามันจะไปส่งผลกับรูปทรงของเขาหลังจากที่อบแล้ว และตอนนี้สูตรนี้ก็มีความพิเศษตรงที่เราสามารถดัดแปลงได้ให้เป็นอะไรที่เราชอบได้เลย วันนี้เราก็จะใช้ราสเบอร์รี่แบบแช่แข็งมาผสมในแป้งของเรา แค่คลุกๆเบาๆ ทีนี้เราก็จะมาใช้ที่ตักไอศครีมตักเพิ่มเติม สีของราสเบอร์รี่มาตัดกับเนื้อแป้ง เรามีสองแบบแบบใส่ถาดคัพเค้กเลย และแบบใส่ถ้วยคัพเค้ก เดี๋ยวเรามาอบกันเลยนะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ยี่สิบ นาที ระหว่างที่เรารอคัพเค้กกำลังอบอยู่นั้น เราก็จะมาเตรียมไอซิ่งสุดอร่อยและ healthy วันนี้เราจะมาใช้ริคอตต้าชีส สามร้อย กรัม และเราก็จะมาใช้เมเปิลซีรัป สอง ช้อนโต๊ะ เพิ่มความหวานให้เขา เราก็จะใช้เมเปิลซีรัปทั้งหมด สอง ช้อนโต๊ะ เมเปิลซีรัปนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้หวานที่มาจากธรรมชาตินั่นเอง สูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวเลย และเราก็จะมาใช้ช้อนนี่แหละในการคนให้เขาเข้ากัน ทาดา และคัพเค้กของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมากๆ แล้วทีนี้เราก็จะมาตกแต่ง เราก็มีถั่วแมคคาเดเมีย แล้วก็ถั่วอบแห้งด้วยน้ำผึ้ง มีสตรอเบอรี่อบแห้งแบบ freeze dry นอกจากนั้นก็มีเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ ก็มีผลไม้แห้งเลมอน มีแอปเปิ้ล มีดอกไม้แบบทานได้ white chocolate chip มีวอลนัทราสเบอรี่แบบแช่แข็งที่เหลือจากการทำคัพเค้ก และถ้าพร้อมแล้วก็ถึงขั้นตอนที่สนุกสนาน ก็คือการ decorate คัพเค้กของเราให้สีสันสวยงามน่าทาน อันดับแรกเราก็เลือกคัพเค้กที่ถูกใจมาหนึ่งชิ้นก็ปาดลงไป แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว ถ้าเกิดว่าคัพเค้กของเรานั้นกลายเป็นสีขาวแล้ว ก็ถือว่าพร้อมใช้งานแล้ว เพราะเขาจะมีตัวหนึบๆเอาไว้ทำให้ท็อปปิ้งเราติดนั่นเอง ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนในการ create แล้ว เราจะเริ่มจากอะไรดี วอลนัทละกันเนอะสีสันสวยงาม วอลนัทเราก็สามารถวางเขาตรงกลางเลย เราก็จะไปต่อโดยการโรยช็อกโกแลตชิพข้างๆ คัพเค้กชิ้นแรกของเราก็พร้อมทานเรียบร้อย ต่อไป เราก็เริ่มจากการหยิบคัพเค้กแล้วก็ปาดหน้าคัพเค้กเราด้วยริคอตต้าคิดว่าคราวนี้จะออกเป็นแนวธีมแบบขาวชมพูแล้วกันสีโปรด ตอนนี้กำลังบดสตรอเบอรี่แบบอบแห้งไอซิ่งของเรา ใช้ช้อนตักแล้วก็ค่อยๆโรย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับชิ้นที่สาม มาลุยต่อกันเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้สีสันเพิ่มเติมและก็ราสเบอรี่แช่แข็งเหลือจากการทำคัพเค้กเมื่อกี้นี้ เราก็สามารถนำริคอตต้ามาผสมกับเขาแล้วก็คนๆทีนี้เราก็จะได้ไอซิ่งสีชมพูแบบ healthy โดยที่เราไม่ได้ใช้สีผสมอาหารใดๆเลยตอนนี้เราก็จะมาลองตกแต่งหน้าคัพเค้กที่อยู่ในถ้วยคัพเค้กกันดู เราก็ทำเหมือนเดิม นำริคอตต้ามาปาดหน้าให้ทั่วๆตอนนี้คัพเค้กของเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาจัดปาร์ตี้เล็กๆในการฉลองวันเกิด เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ฉันจะจัดมุมบ้านน่ารักน่ารักเพื่อฉลอง birthday ยังไงหลังจากทำขนมเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมน่ารักน่ารักเพื่อตัวเองให้ตัวเองเป็น Ritual of Birthday Self Love นั่นเอง มาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรบ้าง ก็มีรูปภาพของตัวเองที่ขาดไม่ได้เลย คริสตัล กรรไกร มีกาว ก็มีสติกเกอร์ เทียนหอม เทปสี สามารถสั่งดอกไม้ให้ตัวเองฉลองความเป็นตัวเองได้เหมือนกัน เราไม่ต้องรอให้ใครให้เราแล้วมีไพ่ Oracle ที่เราจะมาเปิดกันเพื่อเป็น Happy Birthday Wish ให้กับตัวเองด้วย ผ้าเอาไว้ตกแต่ง มีกระดาษห่ออะไรสวยๆ และนอกจากนั้นยังมีกระดาษหนึ่งแผ่น แล้วก็ marker สวยๆ ไว้เขียน affirmation เพื่อจะมาตกแต่งมุมบ้านให้เห็นอะไรดีๆ เป็น positive vibe ประจำวัน เราจะเริ่มด้วยกระดาษไซส์โปสการ์ดหนึ่งแผ่น แล้วก็สติกเกอร์หัวใจ อันนี้เราก็สามารถดีไซน์ได้เลยว่าเราชอบแบบไหน อาจจะคิดสักนิดว่าเราอยากจะบอกอะไรกับตัวเองในวันนี้ วันนี้ด้วยความที่เป็นวันเกิดเขาจะเขียนว่า celebrate สามารถตกแต่งเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าเรามีเทปสีสันสวยงาม อาจจะประมาณนี้ celebrate you ไหนๆเราเรียกว่า celebrate you แล้วในการฉลอง birthday ของเรา เราก็จะเลือกรูปภาพเดี่ยวๆแล้วกันนะวันนี้ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการจัดบ้านเพื่อจัด birthday น่ารักน่ารักให้ตัวเองนั่นเอง ทีนี้แซมอาจจะใช้เป็นผ้ามาปูโต๊ะก่อน วันนี้แซมก็มีคริสตัลที่เป็นรูปทรง tower แล้วก็จะมาตกแต่งด้วยดอกไม้ทานได้ที่ใช้ตกแต่งคัพเค้กเมื่อกี้นี้ เราก็นำ tower มาวางไว้ตรงกลางแจกันที่เป็นรูปทรงโดม แล้วก็นำดอกไม้มาตกแต่งรอบๆให้สวยงาม แล้วก็นำตัวฝามาครอบ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ ไพ่ Oracle เราจะมาตั้งจิตอธิษฐานว่าวันนี้ไพ่ Oracle จะมาบอกอะไรดีๆกับเราในวันเกิดของเรา เดี๋ยวเราหลับตาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน เขียนว่า release self doubt and let go of เป็นอะไรที่ดี ถ้าใครกำลังรู้สึกว่าเราทำหน้าที่แม่ไม่ได้ดีเท่าที่เราคาดการไว้ ปล่อยความคิดนั้นนะคะ เพราะให้รู้ว่าเราเนี่ยเป็นแม่ที่ดีที่สุดแล้วนะคะ และตอนนี้ขอทำกิจกรรมดีๆให้กับตัวเอง เป็นการส่งต่อ positive vibes ดีๆในวันเกิด เมื่อมุมน่ารักน่ารักของเราก็พร้อมแล้ว ตอนนี้เราก็จะจุดเทียนเพื่อตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้ตัวเองเนื่องในโอกาสวันเกิด ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วก็จุดเลย หลังจากที่เราจุดเทียนแล้วเราก็หลับตาลง นำสติมาไว้กับลมหายใจ หายใจเข้าออก และเมื่อรู้สึกสงบนิ่งแล้ว ให้ลองนึกว่าเรามีความรักอยู่ที่กลางหน้าอกของเราอาจจะเอามือมา และเมื่อเรารู้สึกว่าเรานั้นเต็มไปด้วยความรัก แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยความรักแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้นมา พร้อมกับรอยยิ้ม ตอนนี้แซมก็พร้อมที่จะจัดปาร์ตี้สุดชิคให้กับตัวเองแล้วนะคะ เพราะคัพเค้กก็พร้อม มุมโปรดก็มี <laughs> แต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปวันนี้แซมก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจนะคะ เราก็สามารถมาพบเจอกันใน MomMaison ในแอปพลิเคชัน ALive สามารถรับชมได้ทุกเมื่อที่ต้องการเลย <laughs> และสำหรับวันนี้แซมขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย